ครับ ก็หลังจากที่เฝ้า อ่า เฝ้าเฝ้าทำมาครับ เฝ้าทำมา ระยะหนึ่งแล้วนะไล่วันไล่ ไล่วันอยู่ก็เป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ อ่าก็ให้ ท่านผู้ชมดูว่ามัน นกเขาจะกล้าเกาะไหม ลักษณะ ไม่มีผลนะผมมองดูนะ ไม่มีผลกับการการพางการใช้ ครับ แล้วก็ รายละเอียดเข้าก็อยู่ประมาณ คือใบนี้ต้องบอกว่าผมจะเก็บหมดเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหม เกี่ยวกับจุด เชือกพันรอบลูกหรืออะไรเงี้ย เนี่ยนี่เก็บกันเก็บรายละเอียดนะ เก็บรายละเอียดเข้าแล้วก็ โดยรูปร่างหน้าตา เนี่ย อันนี้จะเป็น เป็นกินรี เนี่ยครับ นี่คือคือเน้นเลยเน้นเน้นเน้นมากครับใบนี้ต้องบอก มีเชียงแมวด้วยครับท่านผู้ชม เน้นจัดก็เดี๋ยว คลิปนี้มันจะเป็นวันครูครับ อ่าเสร็จทันวันครูพอดีเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปดูกันว่า จะม่านไหมก็ ก็รอไปเจอนะครับท่านผู้ชม รอไปเจอ วันครูกัน วันครูก็เป็นวันสำคัญนะครับท่านผู้ชมก็คือ เอ่อเหมือน เหมือนเราทุกคนนะเกิดมาอันดับแรก ครูคนแรกของพวกเราก็คือพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ อ่าอย่างครูคนที่สองก็คือ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราครับสิ่งที่ให้ความรู้เราไม่ว่าจะเป็นถูกหรือผิด อ่าแล้วก็ครูที่สามก็คือครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรา ให้ความรู้เรา ซึ่งผมเองก็มีครูนะ <coughs> เกี่ยวกับจุดนี้ครับ คือ ก็มันเป็นอยู่ที่ความใฝ่รู้ของเราด้วยแหละหนึ่งก็คือหนึ่งอันดับแรกนะครับ การเรียนรู้เกี่ยวกับลายก็เหมือนที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมนั่นแหละ คือเกี่ยวกับจุดพวกนี้ ผมเชื่อนะครับว่า ก็ต้องมีท่านใดที่ชอบแล้วก็ต้องมีท่านใดที่ทำได้อะไรเงี้ย แต่ผมก็พยายามถ่ายทอดลงไปในคลิปนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีความอยากรู้จริงๆเกี่ยวกับเรื่อง กับเรื่องการแกะ เรื่องลวดลายเรื่อง อะไรพวกนี้ผมก็ยินดีนะครับยินดีที่จะถ่ายทอดให้ครับ ถ่ายทอด ถ่ายทอดให้ <coughs> ก็เดี๋ยว สมบูรณ์ไหมครับท่านผู้ชมว่าสมบูรณ์นะ สมบูรณ์ในในจุดต่างๆที่เป็น ก็สมบูรณ์เลยแล้วครับเพราะใบนี้ก็เท่ากับเป็นใบคูนะครับเพราะว่าอ่าอันดับแรกนะผม ผมทำเป็นใบแรกท่านผู้ชม ประตูปิดเปิดนี่ดูด้านล่างครับมีตัวล็อกอยู่ตรงตรงด้านข้างนี่ ทำเป็นใบแรกแล้วก็ จะเริ่ม เดี๋ยวก็จะเริ่มทำไปเรื่อยๆครับ เริ่มทำแล้วก็ สร้างผลงานขึ้นมาใหม่เรื่อยๆที่มีความ ยาก ผมผมต้องบอกงี้ผมชอบงานยากแต่ว่า ใช่งาน งานยากกับการเสียเวลามันมาคู่กัน ใช่ไหมครับทีนี้ ท่านใดที่มีความความอยากได้ในจุดพวกนี้ ก็เดี๋ยว ถ้าอยากเรียนรู้อะไรเงี้ยผมผมก็ยินดีสอนนะยินดียินดีที่จะถ่ายทอดให้ครับแต่ว่า มันมันใช้เวลานะครับมันไม่รู้ว่าจะคุ้มกับการที่ว่าหนึ่งเราเสียเวลาแล้วเราคุ้มไหมอะไรเงี้ย อ่าแล้วก็สองก็คือ ไอ เขาเรียกอะไรคือคือการที่ ความพยายามนะครับท่านผู้ชม ความพยายามในใน ในจุดต่างๆของ ของการ การจะทำ อะไรพวกนี้มันมันไม่ได้ยากเกิน รูปทรงเรา ไม่ได้ยากเกินสิ่งที่เราจะทำได้ครับแต่ว่า รายละเอียดจุดต่างๆนะ ผมก็ว่าเข้าสมบูรณ์นะครับใบนี้ นะครับอ่าแล้วก็คอนนะครับทำไมผมถึงชอบไม้สัก ผมสังเกตดูนะที่ผมลองใช้แต่ละใบแต่ละใบที่เป็นไม้สักอ่ะผมว่าเข้าม่าน อ่าแล้วจุด จุดบอดของไม้สักก็คือ อ่าต้องต้องบอกจุดเด่นก่อนจุดเด่นก็คือเป็นไม้ที่เบา เบาครับท่านผู้ชมเบาแล้วก็เหนียว แต่เปราะ อ่า แล้วก็เนี่ยเวลา เวลาที่มันเป็นประมาณนี้มันจะชอบฉีกครับท่านผู้ชม ชอบฉีกนะเราก็ต้องกันไว้เกี่ยวกับตัวเนี้ยกันไว้แล้วก็ เอ่อพวกตัวสปริงตัวอะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับคือ ใบนี้เขาจะเรียกว่าส่วนตัวผมจะเรียกหน้าเดียวกึ่งเทนใช่ไหมท่านผู้ชมนะ หน้าเดียวกึ่งเทนคืออะไรก็คือเนี่ยจุดที่ตะข่ายเขาจะรูดลงมาอย่างเงี้ยครับ คือเขาจะเกินกว่าหน้าเดียว พอหน้าเดียวเนี่ยปกติมันก็แค่ ตะครุบลงมาหรือเป็นเสื่อมอบหรืออะไรเงี้ยครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นกึ่งกึ่งไปทาง ทางเทนนิดๆอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็ จริงๆมันก็ขนาดมันก็เท่ากับหน้าเดียวแหละครับแต่ว่าคันฟาดเขาจะ สั้นกว่าสั้นกว่าหน้าเดียวปกตินิดนึง ซึ่งถ้าหน้าเดียวปกติมันจะอยู่ตรงนี้ คันฟาดเข้านะครับ ทีนี้ถ้าอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ย ลูกมันจะสูง อ่าทีนี้ตัวนี้มันจะออกมาแล้วลูกเขาจะเตี้ยครับ นี่คือจุดอ่าแค่เท่านั้นเอง เท่านั้นเองลูกเขาเตี้ยครับทีนี้พอลูกเตี้ยปั๊บ เอ่อคอนสูงคอนสูงก็คือมัน หมายถึงว่าลักษณะของนก นกที่ นกป่าเนี่ยว่าอ่าใช้ใช้คำว่านกป่าดีกว่าท่านผู้ชมคือ เขาจะพูดง่ายๆว่าเวลาเขาเข้าหานกเราอะสมมตินกเราอยู่ตรงเนี้ยเขาจะมาสูง ใช่ไหมครับ คือการที่มาสูงเนี่ยเขาจะติดง่ายเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมสังเกต ติดง่ายนกเตี้ยนกต่อเราอยู่ตรงเนี้ยเตี้ยเตี้ยเตี้ยกว่าระดับหนึ่งอะไรเงี้ย เนี่ยครับก็เป็นที่มาของสเปคหมานนะสเปคหมาน แล้วก็จุดนี้จุดด้านหน้าท่านผู้ชม อย่างน้อยต้อง สามนิ้วขึ้นสามนิ้วเรานั่นแหละครับ วางไปภาพปั๊บ เนี่ยจุดปลายแล้วเขาจะเหยียบก็คือไม่มีการพลาด ก็ ประมาณนี้ อ่าให้เทคนิคนะครับก็คือแบ่งแบ่งปันกันเนี่ย เวลาท่านใดที่เอาไปใช้หรือเอาไปทำพะเนียดใช้อะไรเงี้ย นี่คือจุดเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่ทำให้มันเป็นพะเนียดหมานพะเนียดหมานคืออะไรก็คือ นกเหยียบแล้วไม่มีเปอร์เซ็นต์พลาด เท่านั้นเอง ไอ้เรื่องความสวยมันอยู่ที่เรานะครับนะเราเราอยากได้ให้เขาสวยเราก็ทำเขา ก็เดี๋ยว ไปเจอกันคลิปหน้าเลยครับเดี๋ยวพาไป ออก ออก test อ่าไปออก test พะเนียดใบนี้กัน ครับผม ครับท่านผู้ชม ไอ ใบนี้มันก็จะจบอยู่ที่สี่ขีดนะครับท่านผู้ชม น้ำหนักเขานะ อ่า ก็อยู่ที่สี่ขีด ก็ถือว่ากำลังดีนะครับนะ ถ้าเป็นปกติของตัวตัวหน้าเดียวเนี่ยมันจะอยู่ที่สามขีดครับท่านผู้ชม ทีนี้พอมันเป็นงานแกะน้ำหนักมันเพิ่มครับ น้ำหนักมันเพิ่มมานิดนึง ครับ ครับเอ่อความตั้งใจของผมอะทีแรกผมอะ เต <coughs> รียมเตรียมจะเอาเจ้าช้อนทอง เข้ากับพะเนียดใบนี้ครับไปเจิมนะ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า เมื่อคืนเขาโดนเลย โอ้โห งานเข้าแต่แต่เขาถ่ายอยู่นะครับท่านผู้ชมไหม อ่าถ่ายคนอยู่ ผมมาเตรียมเตรียมเจ้าช้อนทองไว้เพื่อ จะเอาไป ไปเจิมพะเนียดใบนี้ครับ แต่เดี๋ยวผมให้ดู ดูเมื่อคืน นี่ หนูพัดเล่นงานครับท่านผู้ชม โอ้โหหมดเลย หนูเล่นงาน ไม่ไม่รู้ว่าเขาทำท่าไหนไม่รู้ตื้นนะครับท่านผู้ชม อืมก็เลยไม่ได้ น่ากลัวจะไม่ได้เอาเจ้าช้อนทองไปเจิมพะเนียดแล้วล่ะ ก็ต้องเดี๋ยวต้องดูตัวใหม่ครับเราจะเอาตัวไหนไปเจิมดิ โอ้ตั้งใจไปยังอย่างมากเลยแต่ว่า เดี๋ยวก็ค่อย ดูตัวอื่นแล้วกันนะ อืม จะได้ ครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเตรียมตัวเอาตัวอื่นนะครับดูตัวอื่นไปแล้วกัน อืมนึกไปนึกมาก็ต้องเป็น เดี๋ยวดูยังไม่รู้ครับว่าจะเอาตัวไหนงงอยู่เลย <laughs> ดูดิเล่นเล่นพลาสติกหลุดหมดละ ท่านผู้ชม เจ้าช้อนทอง โอเคครับ